สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
เฮ้วันศุกร์เหมือนเดิมวันนี้
เหมือนเลยทุกอย่าง
แต่เป็นวันศุกร์ที่เท่าไหร่ลูก
วันศุกร์ที่ 6
6 เดือนอะไร
ตุลา
พศ
2566
66 2566 นะ นี่อะไรอะลูก อันนี้อะไร
หาง
โอ้ยวันนี้หนูเอาหางมาด้วยอ่ะลูกหนูเป็นอะไรคะวันนี้
แยะแยะแยะ
วันนี้หนูเป็นตัวอะไร
แมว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 
อันนี้เป็นแมวเหมียว
แมวแมวแมว
โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มหุ้นตัวแรกกันเลยนะคะ มาดูตัวแรกนะ เราก็มาเริ่มกันที่ AAI มาเริ่มตัวนี้เป็นไงมั่ง Time Frame Day ลูก เป็นยังไง อธิบายสิ
เป็นขาลง
ขาลงแล้วซื้อได้เปล่าตัวเนี้ย
ไม่ได้
ซื้อได้เพราะเหตุผลอะไรลูก
นี่ ตรงเนี้ยมันกับตัวใช่ไหมเนี่ย
กลับตัวดูจากอะไรอ่ะ
สโตเนี่ย
Sto มันยังไง Sto มันเริ่มตัดขึ้นแล้ว แล้วไงอีกลูก
อยู่ อันนี้หยิบเส้นด้วย
ราคาขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น EMA ลูก กลับตัว แล้วก็ไงอีก มี สัญญาณคือ โลมันเริ่มยกลูกเห็นไหมแล้วอยู่ตรงนี้นี่โลมันยก โลมันยกแล้วเนี่ย คราวนี้ตัวเนี้ย ถ้าซื้อได้ stop อยู่ตรงไหนลูก
สต็อปอยู่ตรงนี้
ตรงนี้คือ
ก็คือ 3.7
3.7 คือจุด stop loss นะคะ แล้ว take profit ล่ะลูกตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
กี่บาทคะ
7.1
7.1 เป็นจุด take profit นะ แล้วถ้าเกิดมันเบรกแนวต้านตรงนี้ไปได้ลูก ขออีกเป้าหนึ่งเผื่อเบรก ถ้าไม่เบรกเราก็ขายเท่านี้ ราคาเท่าไหร่
4.5
โอเคค่ะ 4.5 นะลูกนะ อันนี้จบไป1ตัว ตัวถัดไปคือ JMART ลูก JMART เป็นยังไงบ้าง Time Frame Day เหมือนเดิม
เจมา
อธิบายสิ
เป็นขาลง
แล้วไงอีก ขาลง แล้วมันซื้อได้เปล่า
สืบได้
เพราะอะไร ปล่อยผลมาสิ
สโตตัดขึ้น
แล้วไงอีกลูก
นี่ไง นี่ก็ตัดขึ้น
เลยขึ้นแล้วไงอีกลูก เหตุผลเดียวไม่พอ
โลยก
ยกโล ยกโลไปแล้ว เนี่ย ตอนแรกโลตรงนี้มันยกขึ้นมาแล้วลูก ยกโล มีอะไรอีก อีกอย่างหนึ่งคือ
อยู่เหนือเส้นนี้
ราคาอยู่เหนือเส้น EMA แล้วจ้า คราวนี้ตัวนี้ถ้าเราจะซื้อเนี่ย stop loss อยู่ตรงไหนคะ ไหน ลองบอกสิ
เห็นกับ ล
stop อยู่ตรงไหน กี่บาท
21.21.2
21.2 เก่งมาก อ่ะคราวนี้ถ้าเรา
เป็น 2121นะ
ได้จุดซื้อจุด stop แล้วจุด take profit ล่ะลูกอยู่ตรงไหน แถวแถวนั้นคือตรงไหนคะ
24.7
24.7 อันนั้นเป็นจุดแนวต้านที่เราต้องผ่านขึ้นไปให้ได้รู้ป่ะลูก ถ้ามันผ่านตรงนี้แล้วเนี่ย ขอ take กำไรไปอีก ดูซิเป้าตรงไหนลูก ให้ผ่านแนวต้านนี้แล้วไปต่อตรงไหน ที่ราคาเท่าไหร่คะ
28.25
5 28.25 หรือว่าถ้าจำง่ายๆ เอาแค่ 28 บาทก็พอ ตัวเลขกลมๆเลย 28 บาทนะ อ่ะ คราวนี้ตัวนี้เปลี่ยนตัวแล้วตัวนี้ JMART แล้วก็ไป ILM ตัวนี้เป็นยังไงบ้างทำเป็นเดลูก
ตัวนี้ ขาขึ้น
แล้วไงอีก แล้วไงอีก
นี่ไงสโตจะขึ้น
โซตัดขึ้นแล้ว แล้วมีอะไรอีกลูก
ตรงนี้ด้วย ที่ปักหมุด
เป็นไง เหยียบเส้น EMA ด้วย โลยก ยก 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 คราวนี้ตัวนี้ลูก หนูดูนะ มันเขียวขึ้นมาแล้วชนตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
เป็นด้านล่าง
ใช่ แล้วมันชนแนวต้านอยู่พอดีเลย ตอนนี้ปิดชนแนวต้านแล้วก็ยังชนเส้น EMA อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูในวันจันทร์นะลูก ว่ามันจะเปิดโดดผ่านแนวต้านนี้ผ่านเส้น EMA นี้ได้หรือเปล่า ถ้ามันเปิดผ่านไปได้เนี่ยทำ stop ไว้ตรงไหนลูก เอาไง เราต้องตามข้างบน stop อยู่ตรงไหนนะ
23.7
23.7 เหรอถูกต้องค่ะ แต่ถ้ามันไม่เปิด gap โดดไม่ข้ามล่ะ มันอาจจะย่อ ถ้าย่อเนี่ยจะอยู่แถวไหนลูก
23
เท่าไหร่นะ
23
23 บาท ดูว่าจะย่อหรือจะเบรก ถ้าย่อก็ stop ที่ 23 นะ แต่ถ้าเรามีของแล้วล่ะ เราจะไป take กำไรตรงไหนลูก
นี่ไง
คือ
25.5
25.5 คือจุด take กำไรนะคะ โอเค ตัวต่อไปกันเลยเรา KCG โอ๊ย
อุ้ย
<laughs> มาทำให้ใหม่
จิ้มอีก
เดี๋ยวทำให้สนุกกันนะ ตัวนี้ อ่ะ ดูซิ เป็นไงบ้างตัวนี้ เป็นไงลูก ตรงนี้เขาเรียกว่า all time high ลูก ในแท่งเทียนแท่งเนี้ยมันคือแท่งเทียนของวันนี้นะลูก เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หนูรู้ไหม มันเกิดเหตุการณ์ที่วันนี้เบรกแนวต้าน all time high ไป all time high ที่เขาทำไว้ก็คือ 11.7 วันนี้เบรกผ่านไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยไหว ก็ลงมาย่ออีก เพราะว่าตลาดไม่ค่อยดีวันนี้ลงมาย่อเสร็จแล้วตอนปิดอ่ะ ปิดที่ 11.7 ความหมายก็
ความหมายก็คือ
คือไปต่อหรือจะย่อ เพราะยังดีที่เขาปิดตรงเสมอแนวต้าน 11.7 ยังดีที่ว่าปิดอยู่ตรงนี้ไม่หลุดแนวต้านนะ ถ้าไปต่อเปิดแก็บขึ้นไปเหมือนเดิม stop อยู่ตรงไหนลูก
อือฮึ
stop สิ
เก็บใช่ไหม
ถ้าเปิดแก็บโดดขึ้นไปเลย
ก็ตรงนี้เลยไง 11.7
ใช่
ใช่ไหม
ก็เป็น 11.7 นี่แหละ แต่ถ้าไม่งั้นย่อไม่ให้หลุดตรงไหนลูก ขอ
ย่อ
stop loss สิ ย่ออย่าให้หลุดตรงไหน
อย่าให้หลุดตรงนี้
คือ
11.3
นิ่งๆ ทำไมมันดิ้นจัง นิ่งๆ ตรงไหนลูกเอาให้แน่ นิ่งๆ จุดสี่ลูกไม่ใช่จุดสาม
สี่
11 11.4 นะ
สี่ค่ะ
ถ้าย่อไม่ให้หลุด 11.4 คราวนี้มาดูตัวตรงนี้ซิแนวต้านข้างบนไม่มี เราก็จะมาดูว่า แล้วตัวเนี้ยเราจะไปเทคกำไรตรงไหน เดี๋ยวมาต้องทำให้มันเล็กลง ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะ เราจะตีเส้น พาราเรลลูก ดูซิว่าตีแล้วจะเป็นยังไง ดึงนี้ไปเลย
ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป
ประมาณนี้ลูก เราได้แล้ว คราวนี้ถามว่าเจอแบบนี้แล้ว เทคกำไรตรงไหนลูก
ตรง
ประมาณกี่บาท
13
13 บาท คราวนี้เราก็ได้เป็นจุด take profit แล้วนะคะ 13 บาทค่ะ ตัวนี้ KCG เรียบร้อยแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ววันนี้ 4 ตัว วันนี้ทำแค่ 4 ตัว ฝากอะไรถึงพี่ๆคะ
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูซีรีส์ด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลินซีรีส์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย